โอเคมากครับ รถธรรมดาที่สองหนึ่งหนึ่งจากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางตะพานหินครับ วันนี้เอราวีไม่ไปชุมแสงนะ ช่องพาราปีดฟังนะ มันไม่ไปหรอก ของที่เก็บกดมาลงนะของมันเยอะก็เลยลงที่จากบางนาก่อน นะ มันไม่ไปหรอก ช่องพาราปีดก็ออกมาถ่ายได้นะ วันนี้นายต้อมไม่เล่นเบอร์อะไร มา เอราวีจะเตรียมตัวขึ้นรถไฟนะครับ <laughs> เตรียมเก็บขยะ อันต้อมหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งสองครับ โอ้สีสวยมาก สามสองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินอันต้อมสีสวยมากสี่สองหนึ่งหนึ่ง
ที่นี่หาดบางมูนาที่หาดบางมูนาผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงหาดบางมูนาโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านและมองจากขบวนรถด้วยครับขบวนรถที่สองชานชาลาที่หนึ่งชานชาลาที่สี่ขบวนที่สอง
สี่หนึ่งหนึ่งสองครับอันต้อม
หัวเรือทางแค่ปลายทางปลาย
นี่นะครับสีสวยมาก
การปลายเป็นการหน้า ที่นั่ง หน้าเปิดที่ส่วนไม่ได้ครับ ครับ
วันนี้เราเราจะมีตั้งสองงานแน่
ครับครับ
นะครับนั่นนะ สี่หนึ่งสองครับมันต้อง แล้วเก้าสิบเวลานะครับ ต้องรอหน่อย เยมันนำโอเคสองหนึ่งหนึ่ง